ค่ะพี่น้อง วันนี้เมนูแกงเห็ดเผาะเด้อพี่น้อง เห็ดเผาะหาอยู่ไฮ่อยู่นาเลยค่ะพี่น้อง กำลังจะทำการแกงค่ะ ล้างแล้วค่ะ ตอนหาบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง แกงเลยค่ะพี่น้อง วิธีแกงเห็ดเผาะให้อร่อยค่ะพี่น้อง หมากเผ็ดและใส่หมากพริกลงไปค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปค่ะพี่น้อง ปลาใส่ สิใส่ปลาร้าพร้อมเลยค่ะพี่น้อง ใส่ปลาแดกเฮานี่ละ หอมๆ เลยค่ะ นี่ ใส่ผงนัวลงไปนำเด้อพี่น้อง ให้มันแซ่บ ปรุงรสเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ใส่ครบแล้ว นี่ก็คือเครื่องเคียงเพิ่น ส้มมะขามอ่อนค่ะพี่น้อง คันมีผักติ้วก็ใส่ส้มติ้วก็ได้ อันนี้สุดใจสิใส่ส้มใบมะขามอ่อนเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ หม้อกำลังฟด เริ่มสิฟดแล้ว ใส่ผักนางตู่ ผักนางเลิศนำเด้อค่ะพี่น้อง ผักนางเลิศก็บ่ได้ไปเอาไกลเลยพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่สวนนี่เลย อึดอยากเอาพี่น้องนี่เด้ ได้แบบใดก็เก็บเลย นี่ใบชะพลูเพิ่นว่า ใบผักนางเลิศใหญ่ๆ น้อยๆ มีหมดค่ะพี่น้อง เก็บเอาก่อนค่ะ กินผักหลายๆ ก็ใส่หลายๆ ค่ะพี่น้อง กินน้อยๆ ก็ใส่น้อยๆ ปลอดสารพิษเด้อค่ะ หม้อก็กำลังฟดค่ะพี่น้อง นี่ฟดหอมขนาดพี่น้อง ใส่ผักนางเลิศลงไปค่ะพี่น้อง ยังหอมตื่มกันเลยพี่น้อง ผักนางตู่เขาจังใส่นำหลังเนาะพี่น้อง หอมมากเลยค่ะ หอมน่าทาน ฟดบัวบัวบัวแล้วพี่น้อง ฟดเอ้อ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 แล้ว บัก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 แล้วพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย หอมหอม มันสุกจักหน่อยก่อนนะพี่น้อง ใส่ผักนางโตเข้าไป ผักแมงลัก เตรียมไว้แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง หอมหอม ได้ที่แล้วเด้อพี่น้อง ขอชิมมันกันเด้อจ้า โอ้ย แซ่บๆ พี่น้อง คักขนาดเด็ดเลย ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะพี่น้อง บัดนี้ หอม พร้อมทานค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ารับชมคลิปช่องน้อยๆ ของสุดใจพากินพาเลาะให้ค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะหน่อยเด้อค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ